สวัสดีค่ะ มื้อนี้คาดว่าสนามแตกแน่นอนค่ะ FC มาหลายคัก FC กำลังทยอยมานะคะ
ก็รู้ว่าเจ้าอยู่นี่
สาวขายบัตรไหม เจ้าหน้าที่เยอะมากๆเลยค่ะ
เอาบัตรตัวสองใบเข้าไปคนแล้วหนึ่ง ป้าโลกเข้ามาแล้วทีมตัวป้าโลก คลิปสีชมพูจำได้
ขายหรือยัง ขายหรือยัง
มาผู้เดียวเขามาผู้เดียว
3 2 ครับ 3 2 1 3 2 1 3 2 1เรียบร้อยครับพ่อ ขอบคุณมากครับ
พ่อลืมตังค์ก่อน กำนันจ้างมาแพงไหมคะ คนขายตั๋ว
คนนี้แพงที่สุดในโลกอ่ะ ตัวนะ ได้เดี๋ยวพ่อจัดการให้
เออ
แล้วบอกพ่อเสียจ่ายพิเศษเลย
เออ อย่าลุกไปไหนสั้น สีกำลังลังมาค่ะ มื้อนี้ขายบัตรแข็งไปแล้ว 4,000 ใบค่ะ
ดูน้องหญิงกับอุ๋งอิ๋งยังติดใจกันเลย พ่อไม่กล้าไปดูตรงคนเยอะๆเดี๋ยวก็เสียงดัง
<laughs> เราตื่นเต้นค่ะ
จะซื้อไปฝากเพื่อนที่กรุงเทพ ส่งให้เรา เดี๋ยวส่งให้
<laughs> มาจากไหนคะ คือบอกภาษากลาง
อยู่ อ๋อ อยู่บ้านแม่ลงตรงนี้เองค่ะ
อ๋อ ถ่ายได้เลยค่ะ ตอนนี้ถ่ายกับน้องได้เลยค่ะ <laughs> กำนันยิ้มหวานแล้ว อุ๋งอิ๋งมาขายบัตรช่วย ขอบคุณค่ะ
ชัดครับผมชัดแล้ว ครับ ผมทีมขอโทษครับผมที่มีผมบอกให้ผมเล่นหน้ากล้องครับผม ครับผมอันนี้ท่านได้อยากครับผมอยากได้ด้วยนะครับผม
ไม่เป็นไร เอามา
ครับ
นี่ไงพี่อุ๋งอิ๋ง
ซื้อบัตรได้นะจ๊ะ
<laughs>
สวัสดีครับ
อ่า
แม่ค้าเสียงเชี่ยวๆเลยครับผม
แล้วถ่ายให้เจ้าภาพดูแล้วก็จะได้จ่ายเงินกัน
<laughs> ไปรับเงินมาแล้วนะคะ มื้อนี้หลวงพ่อท่านจ่ายเงินแล้วค่ะ พี่นนท์ไปรับเงินมาแล้ว ยังไม่แสดงเลยเจ้าภาพจ่ายเงินแล้วค่ะวันนี้ นี่ไง มาเลยค่ะมื้อนี้บัตรหน้างาน120 บาทค่ะ
เสียงไอไม่ใช่เสียงของผมครับ ของแอดมินโยครับนี่ไอมา2 เดือนแล้วครับผมไม่หายสักทีครับผม ไอเสร็จแล้ว
แอดมินโยสลาออกนะครับ
ครับผม
พวกไอ้นี่
แต่ถ้ามาปวดก็ไปปวดลงตรงที่ไปปวดไปคนเดียว ไปคุยกับรากมะม่วง อ๋อมะม่วงจะตายเอาอ๋อไม่โอเคครับผมเนี่ยสงสารมะม่วงครับผม เมื่อกี้มีทาง เพื่อนแอดบอกว่า สงสารมะม่วงครับผม ให้ไปคุยกับเพื่อนนะครับผมพวกไส้เดือน มะม่วงมันยังมีประโยชน์นะมันทำให้เราเสียบได้ครับผม ก็โอนให้ โอน เยี่ยม
สีดำจับแล้วหนูขอจับเขาก็ได้น่ะ เอารางวัล
ฝั่งนี้เงียบกริบเลยค่ะ
หนูถ้าป้าถูกรางวัลที่หนึ่งไปเล่นบ้านป่าตามมาเลย3 คืนเลย ไปเลย3 คืนนะ3 คืน ไป ไปบ้านป่าตามมา3 คืนเลยรางวัลที่หนึ่งพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
จับมือน้องจับมือน้อง